สองตัวนะ
เอาเอาหลุดโอ้ยช้อนแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
รอดสวิง
โอ้เอาออกสวิงได้ไง
โอ้ ครับนะนะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะ อยู่บนเรือแล้วครับ วันนี้มาลงกับไต๋อุ๊กนะครับไต๋อุ๊กแสมสาร
Wow.
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันครับวันนี้ วันนี้ร้อนนะ อากาศค่อนข้างร้อนครับแต่บรรยากาศดี อากาศมันร้อนแต่บรรยากาศโคตรเจ๋งอะ มาครับมาลุยกัน เดี๋ยวส่งผลงานครับวันนี้เอาหมึกสักสี่ตัวห้าตัวพอนะ สี่ตัวห้าตัวพอวันนี้มีเวลาแค่ สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงมั้งประมาณห้าชั่วโมง หมึกหน้าร้อนนะมาตามหาหมึกหน้าร้อนนะ ครับไปตกหมึกกัน
ลอยแท้
<laughs> มาเร็วเลยวันนี้ มาแล้วครับ
ใส่เข้าเบ็ดไม่เสร็จเลย มีสวยๆอยู่แค่
<laughs> อ่าไซส์สวย
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย
ว้าย ยกเลยนะครับไต่
มาใกล้ๆหน่อย อุ้ยมีคู่ตามมีคู่ตาม
มีคู่ตามครับ <laughs> เฮ้ยทั้งคู่เลยอ่ะ
ใช่เฮ้ยมามาใกล้ๆมาลาก ลากลากมาอีกลากมาอีก
ครั้งแรกเลยเนี่ยคู่ตามเลยครั้งแรกเลย สองตัวนะ
เอาเอาหลุดโอ้ยช้อนแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
รอดสวิง
โอ้เอาออกสวิงได้ไงออกสวิงตรงนี้โอ้โห
โอ้
โอ้เสียดายเลย
ผมก็หมึกคู่หมึกคู่อะไรเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
เอ๊ะ เอา โอ้เมื่อกี้ช้อนแล้วนะผมก็ไม่เคยช้อนได้ด้วยอย่างเงี้ย
จับเออไม่เคยครั้งแรกเหมือนกันครับ โอ
แล้วผมก็ไม่เคยช้อนช้อนได้แล้วเมื่อกี้มันก็ปล่อยไงเมื่อกี้ว่าเอ้าอยู่แต่ว่าอะไร
้ อ่าครับ
กลางว่าเอาอยู่เอ้า
ผมก็หมึกคู่หมึกคู่หมึกคู่อะไรยังนึกไม่ออกหมึกคู่
รู้สึกออกรูนี้เฉยเป็นต้นต้นโอ้โห เขาว่าก็อยู่ในสวิงกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แอนที่มาเอ้าตัวแรกได้สองตัวเลยเหรอวะ
โอ้เสียดาย
มันกอดมาไงไม่เคยทุกทีมก็จะปล่อยไงแต่ก็กลัวมันจะปล่อยเลย
ครับ อ่าครับอันนี้กอดแบบกอดหนึบเลยนะ
ฮะ ก็เลยก็ค่อยๆค่อยๆเลยช้อนเอากะว่าสวิงอยู่หลักตูดได้ไงรอดเลยเนี่ย
ผมก็หมึกทำไมมันตัวมันยาวจังไตบอกหมึกคู่หมึกคู่อ๋อมันจับมา
จับ แล้วมันจับอย่างนี้มันก็ไม่กินโยแล้วด้วย
ไม่กินโยอะอ๋อ
ครับเราจับเพื่อนมันแล้วมันไม่กิน
อ๋อมันรัวนะ
ใช่มัน มันมันเป็นอย่างเงี้ยเราถ้าได้มันมันจะไม่มันจะไม่กิน
อ๋อแต่ถ้าตักได้ไม่ได้กินต่อฮะ
อ่า
ไอตัวเนี้ยมันจะไม่กินใช่ไหมแต่ตัวอื่นยังกินอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับมาลุยกันต่อ <laughs> มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนวดเดียวมั้งนะครับไต่
เดี๋ยวมาเลย อย่าหย่อนอย่างเดียว
ครับ
ยกเลย ยกเวียงมาเลยไม่ต้องกอแล้วยกมาเลย
ยกเลยครับ
ยกมาเลย ยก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 แกว่งเข้ามาเลยอย่ายกข้างอ่ะ
อ๋อครับ โอเคครับ ว้าวขอบคุณครับ
หรือไม่ใส่ยาวเราก็จับเข้าขึ้นเรือเลยแบบเดียว
อ๋อ
ถ้ายกข้างบางทีน้ำหนักหมึกมันมี
น้ำหนักหมึกมันมีแล้วมันจะ ขาดหนวดขาดฮะ
ใช่ แล้วมันเด้งเด้งมันมันก็ยืดไปเรื่อย
อ๋อครับ
ยกแบบนี่มันยกปุ๊บมันเบี่ยงเข้ามาหาตัวเราเลยถ้าตกความรัวมันก็แรงเบี่ยงมันก็มาอยู่ในเรือแล้ว
อ่าครับ อ๋อ มันมันยับแล้ว ยับแล้วตึกเหมือนจะเหมือนจะหลุดนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ
แล้วเขาก็ไปตามนะ
<laughs>
แต่ไม่ได้ตัวเลย
สองหนวดครับไต่
ใช่ไหม
ครับ ขอบคุณครับว้าว สามแล้วนะวันนี้นะ <laughs> ชึบ
คัดซ้ายมา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ได้แล้วครับ
พอเลยไปแล้วพอแล้วผม ไอ้บอกยกเลย
ครับ โอเคขอบคุณครับ ต่อครับต่อ เพลินเลยนะถ้า จับอย่างนี้เพลินเลยนะทั้งเพลินเลยนะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ปั่นขึ้นน้ำเลยนะ
เฮ้ยดูทางนวด
สองหนวดครับ มาแล้วครับ
เลย
ยก ชึบ ครับ
เอาไม่
<laughs>
หายจังหวะนี้ใครไปได้แล้ว
เอาตอนเผลอ เอาตอนเผลอ ไต่โดนแล้วนะครับ
วางไว้เอ้า
วางไว้
เอ้าเลยมึง
กระชากคันเลยเมื่อกี้
เจ๊กเจ๊กก็วางไว้เมื่อกี้
โอ้ไซส์สวยครับ
เอาแล้วว่าจะเหงาทั้ง
<laughs> ว้าวไซส์สวยครับ
ครับผม
สุดยอดครับ
เกือบเหงาแล้ว
<laughs> ชอบกินทีเผลอ
มันมันมีพวกมันตามมาแล้ว เห็นไหม
กินตกใจทุกทีเลย ก็เรือใหญ่นะ เรือเรือไต่อุ๊กนะครับไต่อุ๊กแสมสารเรือใหญ่นั่งได้สามคนสี่คนนั่งได้สบายครับ กว้างขวาง ก็มาเที่ยวกันได้ครับนะนะ ชั่วโมงละสองร้อยโอ้โห นั่งสี่คนก็ตกสี่คนก็ตกชั่วโมงคนละห้าสิบบาทนะสี่คนนะ ถ้ามาเป็นแก๊งอ่ะโอ้สนุกครับ ตกไปขิงไปสนุก วันนี้ผมก็ลุยเดี่ยวนะมาคนเดียวครับ เหมือนเดิมเช่นเคย ก็ใกล้จะถึงฝั่งแล้วฮะ ฝั่งครับน้ำตาย ตกได้สองสามชั่วโมงมั้งน้ำตาย น้ำตายหมึกก็ไม่ค่อยจับนะครับ ก็พอได้สนุก ได้อยู่นะได้เกือบสิบตัวอยู่นะ แต่ ก็ได้อยู่ ปิดแล้ว ได้ปลาหมึกแล้วครับไต่
ครับ
<laughs> ก็ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมติดติดเบอร์โทรไต่ให้นะไต่หรือหรือว่าติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับถ้าจะมาลงกับไต่อุ๊ก
ก็ทาง ทางเฟซเลยครับ
เฟซบุ๊ก ไต่อุ๊กนะครับ
ใช่ครับเฟซบุ๊กแต่
ไต่อุ๊กแสมสาร
ใช่แต่สมัยสารฟิชชิ่งครับ
อ๋อโอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมติด ติดลิงก์ไปให้
ครับผม
ครับผมครับ
ราคาหลักร้อยแต่ว่าเดือนเดือนหน้าก็ราคาปรับแล้วแต่ว่าค่อยว่ากันอีกที
ก็ โอเคครับก็ วันนี้ก็
ราคาหลักร้อยเนี่ยคือ
ราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับ ตกหมึกช่องแสมสาร
หลักกระดาษคือแบบ
ก็ปิดทริปครับสวัสดีครับนะนะเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าอาจจะมาลงกับไตอีกแหละ
ครับ
ยังติดใจอยู่ครับครับสวัสดีครับ
ติดใจหรือคาใจ
คาใจ <laughs>